ครับวันนี้เรามา เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ กันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่ที่ภายในของอาคาร จัดแสดง พอเข้ามาก็จะเห็นคำว่าน่านฟ้าไทย จะมิให้ใครย่ำยี และก็จะมีเครื่องบินแบบ เอฟ ห้า เอ นะครับเป็นสัญลักษณ์ เรามาเริ่มเดิน เข้าไปดูกันเลยดีกว่านิทรรศการร้อยปีของบุพการี กองทัพอากาศ มาทางซ้ายก่อนนะครับ อันนี้เป็น บุพการีของกองทัพอากาศครับ พระองค์เจ้าจักรพงศ์ พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า จักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะครับเป็นพระบิดาของกองทัพอากาศ แล้วก็จะมี ประวัติศาสตร์การบินนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกเริ่มมาจนถึงยุคพัฒนา แล้วก็สู่อนาคต เป็นศักยภาพเหนือขอบฟ้า ก็เดินไปเรื่อยๆครับ ไปดูกันซิว่าภายในอาคารนี้มีอะไรบ้าง เข้ามาก็เป็นจุดกำเนิดการบินของไทย จะเห็นเครื่องบิน สร้างคนครับ นี่ เครื่องบินแบบแรกที่เรามีก็คือ อะไรนิออปอด ไม่น่าเชื่อมันจะบินได้นะ <laughs> ดูรูปร่างหน้าตา นี่นะครับ นักบินรุ่นแรกแห่งสยามประเทศ ก็ท่านนี้เลยนะครับ จะเป็น เครื่องบินที่เรามีเริ่มแรกที่ไป นักบินไทยเราไปเรียนมาจาก ประเทศฝรั่งเศส ในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ เดินเข้าไปอีกก็จะเป็น ไทยสร้างไทย build their own airplane เป็นเครื่องบินที่เราสร้างขึ้นมาเอง บริพัตรนี่เครื่องบินบริพัตรครับ พาริบาต้า ก็จะมีอยู่จัดแสดงอยู่สองเครื่องนะครับบริเวณนี้ โดยใช้ ไม้โมก ไม้ตาเสือนะ ในการทำใบพัด เปลือกบง นี่ครับใบพัดรุ่นแรกๆของเครื่องบินที่เราสร้างเอง อยากรู้รายละเอียดมาเข้ามาชมได้ครับ เราเปิดกันทุกวัน อังคารถึงอาทิตย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยุคอะไรแล้วเนี่ย วี แปดสาม คอแซ นี่ที่เราใช้รบกับญี่ปุ่นนี่เครื่องบินคอแซเนี่ยรักษาอธิปไตย ออฟไทย จะเป็นยุคที่สี่นะครับ เป็นเครื่องบินคอแซร์เป็นเครื่องบินใบพัด โอ้ดูเครื่องยนต์ที่เราโดนยิงตก ใบพัดเครื่องบิน พี ห้าสิบเอ็ด หงิกงอกันไปหมดนะเรายังเก็บรักษาไว้นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ของเรา ดูสภาพปีกเครื่องบิน โอตะที่เรายิงเขาตกใช่ไหมเนี่ย เราก็ยิงเขาตกเหมือนกันนะไม่ใช่เขายิงเราตกอย่างเดียว นักบินไทยก็ใช่ย่อยนะครับ ฝีมือล้วนๆ ต่อไปเป็น วีรชนใน กรณีพิพาท อินโดจีนฝรั่งเศส ก่อนที่ จะสูญเสียดินแดนนะ น่านฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยี ในห้องที่ห้านี้ Wing of Honor มี World War One Thai War Creator East Asia Korean War แล้วก็ Vietnam War นี่ครับมาดูเครื่องบิน อันนี้น่าจะเป็นสังกัดกองบินสี่นะสี่สาม เริ่มตั้งแต่เครื่องบินใบพัดพับปีกได้ จนมาถึงเป็นแบบ เอฟ แปดสิบสี่ อันนี้อยู่ที่กองบินหนึ่งนะครับ เอฟ แปดสิบสี่ นี่กองบินหนึ่งสมัยก่อนอยู่จังหวัดนครราชสีมา มีถังน้ำมันปลายปีกด้วยนะครับ ไม่ใช่ลูกระเบิดนะนี่เป็นถังน้ำมันปลายปีก แล้วก็ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น เอฟ แปดสิบสี่ ไหม เป็นของกองบินสี่ครับตัวนี้ มี เอฟ ห้า เอ อยู่ด้านบนนู้นนะครับ อันนี้เป็น เครื่องบินขับไล่แบบที่ห้า แบบ เอฟ ห้า ครับบขสิบแปด ส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า เอฟ แปดสิบสี่ หรือ เอฟ แปดสิบหก บขสิบหก จะเป็น เอฟ แปดสิบสี่ จี อ่าตัวนี้เป็น เอฟ แปดสิบสี่ จี อ๋อ ตัวนู้นไม่ใช่ เอฟ แปดสิบสี่ ตัวนู้น ที สามสิบสาม ครับ โทษทีจำผิดนะ <laughs> อันนี้เป็น เอฟ แปดสิบสี่ นะครับ ที่ คนเคยดูดเข้าโดนดูดเข้าไปในเครื่องมาละ มีปืนกล ต่างๆด้วยนะครับ เจ็ดพัฒนาชาติ National Development ยุคที่เจ็ดก็จะเป็นพัฒนาชาตินะครับ อยากรู้รายละเอียดต้องมาดูเองครับ ผมเวลาน้อยนะ เอาภาพทั่วๆไปมุม มองทั่วๆไปมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ สืบสานปณิธาน กองทัพอากาศจัดได้สวยงามมากเลยนะครับ เข้ามาดูได้เลย ก็จะเดินมาดูยุคสุดท้าย ก็เป็นยุคปัจจุบันนี้นะครับ ยุคปัจจุบันนี้เรามีเครื่องบินเริ่มตั้งแต่ เอฟ ห้า อี เอฟ ห้า เอ เอฟ ห้า บี เอฟ ห้า อี ตัวนี้เป็น เอฟ ห้า เอ ครับ ติดตั้งปืน เอ็ม สามสิบเก้า สองกระบอก อยู่ด้านขวากับด้านซ้ายนะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งลูกระเบิดจรวดได้ด้วย มาจากฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง กองบินเจ็ดนะครับตัวนี้ ใช่เหรอ เอฟ ห้า เอ เคยไปอยู่กองบินเจ็ดนะ <laughs> แล้วก็มี เอฟ สิบหก ครับ เอฟ สิบหก เอ เป็นของฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง Starfire แล้วเรายังมีเครื่องบินที่อเมริกาเคยขอซื้อนะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องบินแบบ เอฟ ห้า บี เครื่องแรกของโลกเนี่ย เอฟ ไฟว์ บี The World First เอฟ ไฟว์ นะครับ นี่นี่นี่เคยไปอยู่ที่กองบินเจ็ดมาแล้วนะครับ เครื่องนี้ ผมเคยทำงานกับเครื่องนี้ด้วยนะ The Oldest Tiger อยู่ฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง หมายเลข ศูนย์หนึ่ง ด้วย ใช้สำหรับฝึกนักบินนะครับ สี่สิบสี่ ปีของ The First เอฟ ห้า บี of the World และปัจจุบันนี้ครับ เรามีตัวนี้เลย Gripen แจ๊ส สามสิบเก้า ประจำการอยู่ที่กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีของเรา ผมเคยไปดูที่สวีเดนมาแล้ว ตัวแรกของโลกอะที่เขาผลิตอยู่ที่ประเทศสวีเดนของเราน่าจะเป็นตัวที่สองมั้งตัวนี้ ผมไม่แน่ใจนะ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องบินกิฟเพนนะครับ เราจะปกป้องน่านฟ้าไทยมิให้ใครย่ำยี วันนี้ก็ขอจบการนำเที่ยวพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ